สามระดับคือแบบนี้ นี่ระดับที่หนึ่งคือกระพริบเร็ว ระดับที่สองคือกระพริบช้าๆระดับที่สามคือไม่กระพริบเลย
สื่อการสอนในโลกอนาคต เอาไปใช้ทดลองสภาพอากาศหลายๆแบบนะ
ว้าว
อย่างเช่นฝนตกหรือว่าลมแรง ตัวอย่างนะถ้าก็พิสูจน์ลม ถ้าก็พิสูจน์เมฆ ขอยืมหน่อยสิ
โอ้ เลย เอ้ยออกไม่ได้นี่ เออ เออ เอ็มและและนี่เราจะมารีวิวอะไรกันนี่โอ้ไม่อะไร สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเต็นท์แต่ว่าทำไมเต็นท์มัน ทำไมมันยาววูดขนาดนี้ จะให้พ่อมาก่อนสิ อืมแล้วทำไมมันยาววูดแบบนี้ โอ้ยาวเกือบไปถึงไป
เดี๋ยวเข้าไปยืนในนี้แล้วก็จับไว้
เข้าไปในนี้เหรอ
เข้าไปเข้าไปในนี้เนี่ย ประตูอยู่นี่
ไม่ค่อย
เข้าไปเข้าไปก่อน เข้าไปแล้วยืนขึ้น
ยืนขึ้น
ยืนขึ้น อ่า จับไว้นั่นแหละ
ฮัลโหล
เดี๋ยวพับขึ้นก่อน
แต่ว่ามันยังเอียงเอียงอยู่เลยตรงเนี้ยแถวๆนี้แถวๆนี้มันเอียง
เราเอาเหล็กเข้าไป อ่า เหล็กจิ้มไปข้างบนลูก
ว้าว เอาไว้ข้างบนเหรอ
อ่าเหล็กจิ้มไปข้างบน
เอออยู่ไหนอะ
นั่นไง จิ้มไปข้างบนนั่นน่ะ อ่ะ
ข้างบนเอิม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 
เอาสิลูกจิ้มไปข้างบนนั้น
จิ้มไปข้างบน
อ่ะ แล้วก็เอาไปทางนู้นทางที่มันยังไม่ได้ทำอ่ะ
โอเคอ้อ นี่เหรอ ทางนี้ใช่ไหม เดี๋ยวมาใส่ไปตั้งนาน
พอเสร็จแล้วก็ผูก ผูก อ่า นี่อีกอันนึง อ่ะ อันสุดท้าย อ่ะนาดาใส่เข้ามาทางนี้
กางเกงหนู
มันก็หมุนมาทางนี้ลูก อ่ะนี่ก็ใส่ไป
โอเคโอ้
อืมแล้วก็ตรงนี้
โอ้โอ้
ครบสี่อันแล้วก็เป็นเต็นท์แล้ว เป็นเต็นท์เจ้าหญิงแล้ว หน้าต่างหนึ่ง โอ้ย มีคนมาแล้ว อ้าว เข้าไปเลยไม่ขออนุญาตเลย
เฮ้ย มา
น่าเข้าไปแล้วหนึ่งคน
ต้อง
หนึ่งตัว นี่ก็หน้าต่างอันที่สอง ถ้ามีพัดลมในนี้ก็จะดี เพราะว่ามันจะอบๆหน่อย
แต่มันระบายอากาศได้
ถ้าระบายอากาศได้ นี่นะ
โอ้ลงมาตรงนี้เต็มเลย
นี่อันนี้ก็เป็น ก็จะเป็นแบบนี้ พอปล่อยลงก็ปิดประตู
ลงเข้ามาจากตรงนี้ เย้ เย็นจังเลย
เข้าบ้านเขาไม่ขออนุญาตเลยคนเนี้ย
เดี๋ยวจะดูดอากาศเฮ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ย
มีใครอยู่ไหมคะ อยู่กับใครอะ
มี อยู่กับแม่ตัวนึงจ้ะ
นั่นแมวของเธอเหรอ
เย้ ใช่ใช่ใช่บ้านของฉันใช่ครับ อืม
อ้าว เข้าไปเองอีกแล้ว ไม่เคยขอเลยอะ
อ่ะ โอ้ยไม่ตอบไม่เอาเลย
ถ้าเข้าไปเราไม่ตะกุยก็โอเคอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ ย
มีคนอยู่ในบ้านด้วย อืม ถ้าจะชอบกันนะเนี่ย ถ้าทางจะชอบกันนะ สำรวจบ้านกันใหญ่เลย เดี๋ยวเอาพัดลมมาใส่ ต้องมีพัดลมสักตัวหนึ่งอ่ะนั่งหลับแล้วนะคนนั้นนะเอา เอาส้มจะนั่งหลับแล้วห้าม
บายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่นะพร้อมกับแมวสองตัวแล้ว
อ้าวหลับไปแล้วเหรอ
เลย ไม่ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอิ่ม
เดี๋ยวไว้ค่อยจัดไปเรื่อยๆนะห้องหนูอะ
เอ๊ะ
พัดลมเข้าไหมลูก
นี่
โดนไหม
เข้าเข้าทางเรานี้
เดี๋ยวแม่หมุนตรงนั้นให้โดนพัดลมนะ
อู้
อะ
ฉันชอบมาจากการฉันก็ทำได้แค่เราหาทางมาแล้วทำไปที่ไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน
ใครร้องเพลงอยู่ในบ้านอะ ใครร้องเพลงอยู่ในบ้านหลังนั้นน่ะ
นี่
เดี๋ยวเราจะประดับด้วยไฟ ประดับด้วยไฟให้ณดานะคะ
ให้สวยสุดๆจะดีเลย
ติดตรงนี้ ถ่ายเห็นไหมลูกไหน
เห็นเห็น
นี่จะพอดีไหมเนี่ย จะได้รอบไหมเนี่ย ปุ๊บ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 ณดาเขาติดไฟสองสีละ มีกระพริบ ได้สามระดับไหนณดาทำให้ดูสิลูก
กระพริบ ระดับที่หนึ่งเป็นกระพริบระดับที่สองเป็นกระพริบช้าๆและระดับที่สามไม่กระพริบเลย ระดับที่ห้าไม่มีระดับที่ห้าก็คือปิดนั่นเอง
อืม ถ่ายที่ในห้อง
โอเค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 ขอโทษนะทุกคน นี่ ข้างบนหนึ่งดาวเลยนะ นี่เห็นไหมนี่ นี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีอู้สวยไหมล่ะ
ก็เลยตัดสินใจลองเดินเข้าไปดูพอเดินไปเสร็จไปเจอภาพแบบนี้ยอมรับว่าตกใจ
อืม
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
ไม่คิดว่าตัวของ
นั่งกินอยู
ลุงสุชาติเนี่ย่จะมาเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นเขาคาดการณ์นะลุงสุชาติเนี่ย
บ้านมืดหรือเปล่าเปิดไฟหน่อยสิ